ทำไมไม่เก็บภาษีเลย ทรัมป์ถามฝูงชนที่โห่ร้องแสดงความยินดีในลาสเวกัส ในการชุมนุมที่ลาสเวกัส อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เสนอให้ย้ายเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเกือบ เก้าหมื่น นายที่จ้างมาในสมัยบริหารของไบเดนไปที่ชายแดน โดยระบุว่าพวกเขาสามารถลาดตระเวนได้ในขณะที่มีอาวุธเขาย้ำถึงความมุ่งมั่นของเขาที่จะหยุดการจ้างเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรใหม่และแย้มถึงแผนการเลิกจ้างหรือปรับตำแหน่งพวกเขา ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ทรัมป์เสนอให้ยกเลิกภาษีเงินได้ทั้งหมด โดยอ้างว่าภาษีศุลกากรที่มีประสิทธิภาพสามารถทดแทนรายได้ที่สูญเสียไปได้เขากล่าว ถึงช่วงเวลาหนึ่งก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ที่สหรัฐอเมริกาพึ่งพาภาษีศุลกากรและเจริญรุ่งเรืองโดยไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ ทรัมป์ยังย้ำคำมั่นสัญญาของเขาที่จะยกเลิกภาษีเงินทิปโดยรับรองกับพนักงานบริการว่าเงินทิปของพวกเขาจะเป็นของพวกเขาทั้งหมด เขาอ้างถึงความคืบหน้าในคำมั่นสัญญาหาเสียงต่างๆ รวมถึงการถอนตัวจากองค์การอนามัยโลก และการลดความคิดริเริ่มด้านความหลากหลายของรัฐบาลกลาง